สวัสดีครับ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เย็นวันนี้เราจะทำการปลูกทุเรียนหมอนทองต้นนี้นะครับ โดยเราจะปลูกแบบในลักษณะนั่งแท่นนะครับ อันดับแรกเราก็จะใช้ดินขุยไผ่นะครับ มากองกองกองไว้ยกโคกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นต้นนี้นะครับ ต้นพี่นี่มีโอกาสไม่รอดเราจึงจะทำการปลูกทดแทนนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาดินขุยไผ่มาลองก้นหลุมก่อนนะครับ โดยที่เรายกขึ้นมา สูงขนาดเท่านี้ เพราะว่าแต่เดิมมันมีความสูงอยู่แล้ว เราจะเอาต้นลงทุเรียนหมอนทองต้นนี้มานั่งแท่นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาโกยดินกลบภายหลัง สิ่งที่เราจะใช้รองพื้นก็จะเป็นนี่นะครับ อันนี้คือเจ้าปวกนะครับ เราก็จะเอามาหว่านรองพื้นไว้ก่อน อันนี้มันก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ดีๆ สายพันธุ์ดีๆ ช่วยในการย่อยสลาย จากนั้นแล้วเราก็จะเอา ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับทำการ ปาดถุง ก้นถุงออก แล้วก็หา รากขดนะครับ ตัดรากขดออกแล้วเราก็จะเอานั่งแท่นปลูก นั่งแท่นปลูกเสร็จก็จะเอาดินพวกนี้นะครับ มากลบไว้ เราจะกลบไว้เฉยๆเท่าที่กลบได้วันนี้ ในวันถัดไปเราถึงจะตีวง เอาดินมามาล้อมไว้เป็นวงยกโคกขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนต้นนี้นะครับเราทำการปลูก ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ แปดเก้า วัน มาถึงวันนี้ติดแล้วครับ โดยวิธีการยกโคกเหมือนกันโดยใช้ดินขุยไผ่นะครับ ซึ่งเราปลูกในช่วงฤดูหนาวฤดู แล้งๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ เนี่ยครับสภาพของดินก็ยังมีความชุ่มอยู่เนื่องจากว่าเราใช้ใบไผ่ มากลบรักษาหน้าดินไว้เราทำการปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนบ้าน นู่นก็ทุเรียนบ้านนี่ก็ทุเรียนบ้านเราจะปลูกไว้เพื่อที่จะทำการ จับมาทาบกันนะครับในภายหลัง ก็จะเป็นลักษณะว่าเสริมรากเสริมต้นนั่นเอง อาการที่เราจะเสริมรากเสริมต้นเราก็จะรอจังหวะก่อนนะครับให้ต้นเหล่านี้ มีความแข็งแรงก่อนเราถึงจะทำการเสริมรากเสริมต้นภายหลัง แต่ในวันนี้เราซื้อต้นนี้มาอนุบาลไว้ครบ ครบ หนึ่งเดือนแล้วครับเราอนุบาลไว้ และเราก็จะเอาลงปลูก วิธีการที่เรา จะเอาลงปลูกก็คือว่า รอให้ยอด และใบมีความเขียวตันอย่างนี้ก่อนค่อยเอาลงปลูกเราอนุบาลไว้จนกระทั่งว่า พร้อมแล้วนะครับ ถ้าหากว่ายอดกำลังแตกขึ้นมาใหม่ๆนั้นแสดงว่ารากฝอยรากแก้วเขากำลังงอก เราไม่เอามาปลูกในช่วงนั้นครับเรารออนุบาล เลี้ยงไว้จนกระทั่งใบเขาแก่ขนาดนี้เท่านี้แล้ว เราถึงจะเอาลงทำการปลูกนะครับ แต่ว่าเราก็ทำคนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวอีกขั้นตอนต่อไปก็จะถ่ายทำให้ดูอีกภายหลังนะครับเนื่องจากว่าไม่มีคนจับกล้องให้ทำคนเดียวโอเคนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ